สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
รอซื้อ ได้หรือเปล่าคะพี่520
ก็ยัง
อ๋อยังอีกเนาะพรุ่งนี้ขึ้นหรือเปล่าล่ะคะ
อ๋อแท่งนี้แท่งบอกแล้วก็จะยืนยันแล้วว่าการที่มา sideway อยู่ หลังจาก rebound มานะครับ จาก 1,546 เนี่ย
ค่ะ
การ rebound แล้วก็ตรงนี้จบแล้วกำลังจะลงรอบใหม่นะฮะ แท่งเทียนแท่งนี้บอกว่าจะลงรอบใหม่แล้วนะฮะ
แท่งนี้เหรอคะ
มันลงแท่งเนี้ย
ไปดูแท่งหน่อย
อันนี้เป็นแท่งแดงนะแท่งนี้แท่ง day วันนี้เป็นแท่งแดงไง
เดี๋ยวไปดูแท่ง
คือผมอธิบายเรื่องสัญญาณ reversal นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูย้อนไปนะครับจะมีแท่งแดงใหญ่อยู่หนึ่งแท่งนะฮะใครตามดูนะครับวันนั้นเนี่ย
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
ก็จะเป็นวันที่27นะฮะ
ค่ะ
แล้วพอวันที่8ก่อนปิด ก็เป็นแท่งเขียวใช่ไหมครับ
เป็นแท่งเขียว
อันนี้เขาเรียกฮารามินะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแท่งเมื่อวานแท่งที่3ถ้าจะขึ้นต้องเป็นแท่งเขียวใหญ่
อ๋อจะเป็นแท่งโดจิ
เป็นโดจิแล้วไม่พอเป็นแท่งแดงเขาไม่ถึงว่า มันก็เฟลไปละสำหรับการดูแท่งเทียน2แท่ง
อ๋อ
การตามดูแท่งเทียนแสง3แท่งว่ามันจะ rebound ขึ้นไปเนี่ยมันก็จบละก็แสดงว่าอันเนี้ยมันเป็น pattern ของการที่ rebound แล้วปรับฐานและเพื่อที่จะลงต่อละ
สามแท่ง rebound
โดยแท่งเทียนแท่งนี้ก็จะเป็นแท่งเทียนแท่งแรกที่จะบอกว่าการลงต่อกำลังจะเริ่มขึ้น อันนี้คือการดูสัญญาณแท่งเทียนนะครับ
ปรับฐานเพื่อลงต่อค่ะ
ใช่ภาษาเสร็จแล้วก็จะลงต่อไปไหน
เพื่อลงต่อ ไปไหน
สมมติลงไป1530เราก็ต้องไปดูว่าแถวนั้นเนี่ย มันเป็นแค่ oversold หรือเปล่าเพราะคราวที่แล้วมัน oversold มันนิดเดียวนะฮะ
ถ้าต้องดู
แล้วการ oversold มันจะเป็น oversold divergence ไหมถ้าไม่ใช่1530อาจจะ rebound แต่ไม่ใช่สัญญาณกลับตัวขึ้นอีก
โอ้โหมีเยอะอีกนะโอ้โหเยอะๆอะ divergence เปล่า
เยอะฮะ ใช่มันต้องดูสัญญาณเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปดูราคาถ้าเราดูราคาเนี่ยก็ดูว่าเรารับกันมาตั้งแต่
ค่ะ
1,600แล้วเราก็มั่นใจ1540อ่ะตอนนี้เปลี่ยน1530กันอีกแล้วเหรอ
อืม
ก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยไงเมื่อไหร่จะจบอ่ะนะฮะ
อืม
แล้วเมื่อวานแท่งเทียนเมื่อวาน volume เท่าไหร่ฮะ
volume
33,000วันนี้ volume เท่าไหร่มากกว่าแท่งเทียนแท่งแดงก็คือ
35,000
มันก็คือการลงไงมันถ้าในการเรียนเทคนิคเนี่ยนะ
อืม
มันต้องอยู่ที่ว่าเรียนกับใครนะ
อืม
ผมไม่เห็นเทคนิคที่ไหนมันจะบอกว่าให้เราเข้าไปซื้อแถวนี้เลยอันนี้ TFEX อันนี้คือหุ้นนะครับ
อืม เอาทีเฟก
เหมือนกับที่ผมคุยกับคุณม่อนเมื่อเช้าว่า TFEX มันเป็น
ค่ะ
short คือ short ผมให้ไว้เมื่อวาน 1049มันก็เด้งไป1050นะแล้วตอนนี้ใคร
ดูที่ อืม ค่ะ
short ไปจะถือไว้จะทำอะไรก็เรื่องของคุณไงแต่ใครที่
อืม
short มาจาก108 884.5 ก็ถือต่อไปเพราะมีโอกาสเห็นพัน
มีใครถือมั้งไหมอ่ะ
มีสิ
1080มีเปล่าบอกพี่มดหน่อยดิเร็ว
มีมันต้องมี คนที่ run trend มันจะต้องมีนะฮะคนใช้ระบบต้องมีการ
ๆมีเปล่า
run trend ไม่ถึงนี้ไม่ใช่ว่าไม่ปิดเลยถ้าจะปิดไป1022กลับมา short ใหม่1040เนี่ยถือว่า run trend อยู่นะ
อืม
อันนี้นะครับ
แล้วถ้าเรา short 1045ล่ะคะพี่
ถือต่อได้เลยเพราะมันเพิ่ง
โอ้ถือต่อเลยเหรอ
ลงแค่เทียนวันแรกไงพรุ่งนี้คุณสมมติว่าคุณทนนะฮะคือแท่งเทียนแท่งนี้มันทำให้เกิดสัญญาณการลงมากไปนะของ
อืม ค่ะ
future แต่เซ็ตมันไม่ได้ลงเยอะ
อืม
แต่เซ็ต50มันก็ไม่ได้ลงเยอะมันก็มี discount อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
3-4 จุดมันบอกว่าพรุ่งนี้มันอาจจะได้ราคาดีกว่านี้
อ๋อจ้า
อาจจะเด้งไป 1036อะไรเงี้ยนะครับให้คุณ short ตอนนี้ถ้าคุณ short 1045แล้วถามว่าคุณจะ run ลงไปไหมล่ะ พอมันเด้งขึ้นไปพรุ่งนี้เช้าได้ไป1040อ่ะคุณก็ปิดแล้วอย่างเงี้ยคุณก็ปิดไปวันนี้เถอะ
ไม่ลง เออ อืม
แสดงว่าคุณ run trend ไม่เป็นแสดงว่าคุณก็คือพวก
อืม
day trade
ก็อยู่แล้วอยู่แล้ว
พวก day trade คุณก็ปิดไปคุณจะไป run trend ทำไมคุณก็ปิดตามคุณไปแต่ละวันพรุ่งนี้เช้าเด้งไหมล่ะเด้งมา1035
อืม
1036คุณก็ short ใหม่
อืม
นะครับก็แล้วแต่คุณจะทำอะไรไง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าจะทำยังไงกันนะเรื่องก็เกิดที่ผมพูดถึงเมื่อตอนกลางวันว่าเมื่อเช้าอ่ะมันผิดปกติเพราะหุ้นไปกระจุกตัวที่ CPALL ตัวเดียว
อืม
วันนี้มันบอกเลยบอกว่าก็คุณไปซื้อ CPALL แต่คุณน่ะไม่มีตังค์ พอคุณไม่มีตังค์คุณก็หาเหตุไปขายหุ้นตัวอื่นเพื่อเอาเงินไปจ่าย CPALL ไงมันก็แสดงว่าเจ้าไม่มีตังค์แล้ว พอคุณโชว์แบบนี้
อืม
คุณก็โดนกระหน่ำสิ
อืม
คุณเป็นขา long เนี่ยถ้าคุณแสดงว่าคุณไม่มีเงินเมื่อไหร่ขา short ก็จะยืมหุ้นมา short เนี่ยผมพูดบ่อยๆนะครับว่าตลาดเราอ่ะมันมีอะไรนะมันมีทั้งสองขาแล้วมันไม่เหมือนตลาดอื่น
อืม
มาเลเซียเนี่ยเขามีขาเดียวนะฮะเขาไม่มีขา short
เขาไม่มีฟิวเจอร์
แต่ของเราอะมันมีขา short ด้วยแล้ว short future ด้วยแล้วอย่าลืมนะยังมี short DW ที่ต้องหาเอาหุ้นไป short ด้วยนะฮะคุณออก
อืม
put อ่ะคุณก็ต้องมีหุ้น short ถูกไหมฮะ
อืม
put DV เนี่ยนะมันไปพันหมดเลยอ่ะแล้วถามว่าแล้วคุณไม่มีเงินแล้วคุณจะรับอยู่ได้ไงตลาดหุ้นเราไม่ใช่ pure แบบเมื่อก่อนนะครับที่มีแค่ margin นะฮะ มีแค่ cash <laughs> เดี๋ยวนี้มันมี future ที่มันเป็นแหล่งขายนะที่มันเล่นได้สองฝั่งคือฝั่ง
อืม อืม
short ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าฝั่ง long แสดงว่าคุณไม่มีเงินนะ
อืม
เขาก็เล่นขาลงกันแบบเขาก็ปลื้มปิติกันเขาแสดงเอาไว้หุ้นตกแล้วทำไมเขาถึงดีใจกัน
อืม
ก็เพราะว่าเขาเล่น short เป็น
อืม
ส่วนคนที่ยังเล่นหุ้นอยู่คุณเล่นเป็นซื้อต้องลองก่อนใช่ไหมครับซื้อก่อนแล้วก็ไปขายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คุณเสียเปรียบไง
อ่ะส่วนคนที่ ต้องการ
ตอนแนะนำนะแนะนำว่าใครจะเล่นหุ้นแบบนี้ซื้อหุ้นขายซื้อขายขายไปเล่นที่มาเลเซีย
อืม
นะครับ จะได้ไม่ต้องมาบ่นว่าเอ๊ะ short ทำไมใครยืมหุ้นมาขายไม่ต้องไปบ่นนะเพราะว่าตลาดเมื่อเขาประกาศมาแล้วให้เครื่องมือมาแล้วทุกคนเสมอภาคกันหมด
ค่ะ ค่ะอ่ะ
นะครับ
ใครที่สนใจเรื่องราวของ TFEX วิธีการ short หุ้นนะคะวันเสาร์ที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์กับพี่นิพนธ์ TFEX X 1 วันเต็มๆเอาเลยอยากรู้อยากเห็น คะ
เราบอกก่อนนะครับ ว่าเราไม่ได้เปิดกว้างสำหรับทุกคนนะ
โอ้รับเฉพาะคนที่
เฉพาะคนที่เล่น TFEX มีเล่นไปแล้วรู้เทคนิคแล้วแต่ทำไมเล่นแล้วถึงเจ๊งอ่ะ ยังไม่กำไรสักทีเนี่ยพวกเนี้ยมา
ค่ะ
นะครับ มาจะบอกให้ว่าคุณต้องทำอะไรยังไง
อืม
นะครับ ก่อนคุณมาเนี่ยคุณไปฟังเทปผมย้อนหลังไปเลยสักเดือนหนึ่งเรื่อง TFEX เนี่ยว่าผมแนะนำอะไรไว้บ้าง
อืม
แล้วทำไมมันถูกหรือผิด คุณก็ตัดสินใจแล้วคุณค่อยมานะฮะถ้าคุณฟังย้อน1 เดือนแล้วมันไม่ถูกเนี่ยคุณไม่ต้องมา คุณจะไปเรียนกับคนที่มันแนะนำผิดทำไม
อืม
สรุปใช่ไหม
อ่ะทำมาก็ add ไลน์ไป BLLMI
ไปฟังย้อนหลัง ให้ย้อนหลังไป ผมให้ย้อนหลังไป3 เดือนเลยคุณไปฟังนะทุกวันนะว่ามันผิดตรงไหนนะถ้ามันผิดคุณอย่าไปเรียนกับคนคนนั้น
เออ
แสดงว่ามันไม่รู้จริง
เออ
แต่คนสามารถบอก TFEX ได้ถูก3 เดือนเนี่ยนะ
ค่ะ
มันต้องผิดสักวันเนี่ยมันไม่ผิดสักวันเลยมันถูกทุกวันเนี่ยนะ
อืม
แสดงว่าเรื่องเนี้ยมันมีวิชาจริง
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องมาโม้กันหรือบางคนบอกให้มันเป็นบอทให้คุณเปิดใจกว้างนะ
เอออย่าทำอะไรแบบตัวเองไม่ได้ไปด่าชาวบ้านเขา
คุณเปิดใจกว้างคุณจะไปคิดว่ามันเป็นบอทไม่ใช่มันไม่ใช่เพราะเขาเปิดนะเพราะถ้าเขาไม่เปิด future นะคุณก็ไปปั่นหุ้นกันนะเขาก็เปิด future ให้คุณเล่นเนี่ย
อ่าใช่แต่ต้องรู้
เพราะคุณปั่น future ไม่ได้มันไม่ใช่บอทฮะ
อืม อืม
มันเป็นขบวนการที่เขาออกแบบมาเพื่อสำหรับการ
product
trading เพื่อป้องกันทรัพย์สินลงแต่สุดท้ายมนุษย์มันก็เอามาเป็นเครื่องมือในการเก็งกำไร
อืม ค่ะ
เราต้องเข้าใจมันให้ถูก
อ่าใช่ใช่อ่ะรายละเอียดดังกล่าวนี้นักทุนที่สนใจเรื่องราวของ TFEX แต่ต้องเป็นเทคนิคแล้วคุณนิพนธ์ขอคัดคนที่จะเข้ามาฟังมาอบรมในวันเสาร์ที่2กุมภาพันธ์นะคะต้องท่านที่มีความรู้ทางด้านเทคนิคมาแล้วนะ
แล้วสองก็คือคุณว่าเล่นแล้วเจ๊งอยู่ยังไม่กำไร
อ่า
ไอ้เล่นแล้วกำไรไม่ต้องมาไม่รับ
อืม <laughs> มาไม่ได้เหรอค่ะ
ทำไมต้องมา คุณจะมีวิธีเทรดของคุณยังไงแล้วคุณกำไรแล้วนะอาจจะกำไรน้อยกว่าตลาดคุณไม่ต้องมา
สมชายมาเรียนกับครูนิพนธ์ได้แล้วสมชาย สมชายถาม TFEX แนวต้านเท่าไหร่
ถ้ายังงงงงงคือนี่ไอ้ TFEX เนี่ยนะเขาไม่ได้เสียกันแบบว่าเดือนหนึ่งแบบว่า ไอ้อะไรนะ10,000 20,000นะ
ค่ะ
คนเล่น TFEX นะครับเดือนบางคนก็เสียไป10 ล้านนะ
อืม
เพราะฉะนั้นค่าเรียนเนี่ยมันกระจอกมาก
อืม
จิ๊บจอยมากใครคิดว่าเฮ้ยค่าเรียนมันแพงอะไรเงี้ยนะคุณไปเล่นอย่างอื่นเลยคุณจะมาเล่น TFEX
ไม่ต้องมา
บางคนไปเล่น
ถ้าค่าเรียนแพง
TFEX บอกค่าคอมแพงคุณไปเล่นอย่างอื่นเลย
อืม
นะครับ
อืมอ่ะ
เพราะความเสี่ยงมันสูงทุกฝ่ายนะฮะ
ก็ ใช่ใช่เรเวเลตมันสูง add ไลน์ไปนะสำหรับท่านที่ตาม TFEX ก็ add ไลน์ไปเลยไปถามรายละเอียดแล้วรีบจองด้วยนะฮะวันเสาร์ที่2กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ add ไลน์ไปที่ BLLMI หรือโทรศัพท์สอบถามได้ที่เบอร์ 086490 2823อ่ะเขาบอกว่าตอนกลางวัน short ตามมาปิดแล้วขอบคุณค่ะ
เอาทำมาแล้วปิดแล้วขอบคุณเนี่ยนะ
ค่ะ
อย่าถือว่าได้นะเพราะคราวหน้าตามอาจจะโดนอีกก็ได้
โอ้ เออ
ต้องคิดเองเป็นแล้วไม่ฟังผมจะฟังก็ฟังเป็นไกด์ที่เราคิดแบบเนี้ยอาจารย์บอกแบบนี้มาตอนกลางวันใช่ไหม
ค่ะ
คุณจะคิดว่าคุณเล่น
อืม
future แล้วคุณฟังแล้วคุณถูกช็อตหนึ่งแล้วคุณจะชนะนะไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่ตามอาจารย์แล้วจะได้ตลอด
คุณต้องวางแผนการเทรดเดี๋ยวมันก็เสียหายอีกเดี๋ยวมันก็เสียนะ
ใช่
มันไม่ใช่หรอกได้แบบนี้ก็เหมือนว่าแต่ถ้าคุณรู้อยู่แล้วนะครับแล้วฟังมาแล้วมันตรงกับที่คุณแล้วคุณก็ทำตามตลอดแต่คุณต้องคิดมาก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะแบบนี้คุณฟังผมไปได้เรื่อยๆแล้วก็คุณก็ทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคุณไปแล้วกัน
อืม อืม
แสดงว่าคุณมีความรู้อยู่นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณทำตามผมแล้วคุณได้นะคุณอยากให้ยิ้มย่องเลยว่าคุณได้นะ
เออใช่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 
ว่าแค่จังหวะ reversal เนี่ยนะเพราะผมจะดูจนถึงที่สุดแล้วพอ
ต้องทำเป็น
reversal เนี่ยผมถึงจะบอกนะซึ่งตอนนั้นมันอาจจะเด้งขึ้นมา
ค่ะ
20-30 จุด
ใช่
แล้วนะ
อืม
ระบบของเราไม่ทำแบบว่าต้องไป long ที่ bottom สุดหรือว่าจะไป short ที่จุดสูงสุดระบบเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
ค่ะ
นะครับ
อืมนั่นนั่นนั่น
มันไม่ใช่ว่าตามมาแล้วได้นะครับ
เออ
ดีใจด้วยละกัน
เออ
นะครับแต่ไม่รู้ว่าคุณถูกหวยหรือว่าคุณรู้จริงถ้าคุณรู้จริงก็แล้วไปื
เออ อ มอืม
นะครับ
เออเดิน
ต้องทำด้วยความรู้สติปัญญาเท่านั้นนะฮะ
ใช่วันเสาร์
เงินต้องได้มาจากระบบจากการที่เราทำได้เองและถูกต้องเท่านั้น
อืม
ถ้าได้มาแบบฟุกๆนะฮะ
<laughs>
แบบใครมา short เมื่อตอนบ่ายเนี่ย short ไป100 สัญญาแล้วได้มาเนี่ย นะครับแล้วเต็มวงเงินนะพูดจริงๆเลยนะแบบนี้เหมือนถูกหวย
อืม ค่ะ อืมอืม
ไม่ใช่ TFEX นะไอ้นั่นมันคือการพนันที่พวกคุณพูดกัน
ค่ะ
แต่ TFEX มันไม่เป็นรูปแบบของการพนันฮะ
อืมอืม
มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นมันมีระบบที่สามารถที่จะ
มันมีหลัก
มันเป็นระบบ risk management นะผมพูดอย่างนี้นะ
ติดตามอืม
มันป้องกันความเสี่ยงเงินของเราที่เราวางประกันไว้ไม่ให้มันหายไป
ค่ะ
มันไม่ได้คิดว่าแล้วมันจะต้องรวยกับ TFEX ไม่ใช่ครับ ไม่ต้องคิดถึงมันแหละคิดถึงเมื่อไหร่ก็แพ้มันนั้นนะฮะ
การเทรด TFEX ต้องมีความรู้เทคนิคนะคะนักลงทุนอย่าวัดว่า
เทคนิคเราไม่ฟังข่าวไม่ดูนะดาวโจนส์ future เป็นไงไม่สนทั้งสิ้น
ไม่รู้เรื่องเทคนิคเลยเรียนคงไม่เข้าใจใช่ไหมใช่ค่ะเพราะอาจารย์จะอธิบายเร็วมาก
ใช่ต้องมา ไม่ต้องมาครับไม่รู้มันพูดกันลงภาษาเลย
เดี๋ยวมาด่าอาจารย์ว่าสอนไม่รู้เรื่องอีกเพราะฟังไม่เข้าใจ
ไม่ได้ไม่ต้องมาเราบอกแล้วเราต้องการช่วยคนที่มีเทคนิคแล้วเราเล่นแล้ว นะครับอันคือ TFEX X เนี่ยมันจะไปปรับด้วยเทคนิคที่ใช้กับ TFEX เนี่ยใช้ยังไงถึงจะถูกต้อง
ค่ะ
สองก็คือมันจะสร้างเป็นระบบให้คุณว่าระบบเนี่ย
อืม
ถ้าคุณจะทำตามระบบเนี่ยคุณจะต้องทำยังไง
อืม
มันจะบอกเลยวันนี้ทุกขณะทุกวันทุกวันที่คุณดูว่าวันนี้ที่ถูกต้องอ่ะ position คุณจะต้องเป็นยังไง
ค่ะ
มันจะบอกคุณหมดอ่ะ มันบอกได้ทุกวัน
อืม นี่อาจารย์เขาจะสอนอย่างนั้นเลยนะฮะอืม
คือทุกวันนี้ถามว่ามันไม่ใช่ long
อืม
มันไม่ใช่ short เยอะ
ค่ะ
short เยอะต้อง short มาจากข้างบน
อืม
นะครับแล้วเราก็ไปดูระบบมันมี3ระบบนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ถึงว่า
อืม
คุณเนี่ย จะเลือกทำระบบอะไรระบบไม่ใช่ระบบมันเลือกให้ อย่างวันนี้มันบอกว่าคุณก็ day trade จบไปเถอะ นะ
อืม
แต่คุณจะ run trend ก็ไม่ถึงคนที่คุณอาจจะ take profit ไปที่1022 1023นะครับแล้วคุณก็กลับวันนี้คุณกลับไป short ใหม่ที่1049ที่ผมบอกอันนี้คุณก็ถือต่อไป ด้วยจำนวนสัญญาที่เท่าเดิมโอเคไหมครับ
ค่ะคุณกองแก้ว
ไม่ใช่ไปเพิ่ม
ค่ะ
สัญญาอีกอันนี้คุณก็ผิดระบบ
คุณกองแก้ว short ผิดมั้งวันเสาร์ที่วันที่29เขาหยุดนะมา short วันที่29ได้อย่างไรหรือ วันที่28วันศุกร์29วันเสาร์จะไป
ก็
short ได้อย่างไรหรือ
ผมแนะนำว่านะครับ ว่าให้ short เปิดวันแรก
วันจันทร์
ผมบอกว่าไม่ต้องถือ
เฮ้ยวันพุธ
TFEX ข้ามนะฮะ
ค่ะ
วันแรกของที่เปิดมาเนี่ยจะเป็นสัญญาณ short ที่ดีกว่า
ใช่
ไปฟังเทปย้อนหลังเนี่ย นะครับ
วันที่2 104777 10
ให้ ค่อยมา short วันที่2ก็ได้จะได้ราคาดีกว่าที่ short ในวันสิ้นปี ไปฟังเทปย้อนหลัง
1049วันนี้
ใช่แต่ตอนเช้าอ่ะผมจะบอกว่าวันนี้นะอาจจะถือ short ข้าม
ค่ะ
แต่ตอนที่ไปพูดกันตอนเย็นอ่ะผมบอกว่าวันนี้ไม่ต้องถือ short ข้ามแล้ว มาถือตอนต้นปีเนี่ยวันที่2จะ short ได้ราคาดีกว่าแต่ยังเป็น
อ่ะ
short ไม่ใช่ long ไปฟังเทปย้อนหลังนะครับ
โอเค ไปฟังย้อนหลังนะคะ
ครับเพราะนั้นใคร short มาตั้งแต่วันที่28 29อะไรก็แล้วแต่นะ แล้วถือมาตรงนี้ได้ทุกคนฮะ เพราะวันนั้นถ้า short มันก็อยู่ที่ประมาณ
1043
1043ใช่ได้ทุกคน
10เท่าไหร่1043 close ที่วันที่28นะพี่
043 วันนั้นเนี่ย ใช่ครับ
บวกมา19 จุดวันนั้นใช่ใช่
ได้ทุกคน ใช่ครับได้ทุกคนครับ
โอ้โหคุณสมชายบอกมาเรียนกับปีนี้ปนได้แล้ว1,036 short ได้ไหม เดี๋ยวถามกับเขาตอนนี้จะได้อะไรเขากำลังปิดกันอยู่ คุณสมชาย
ก็ถามว่าตอนนี้ short ได้ไหมทำอะไรได้คุณอยากได้เนี่ย
ค่ะ
คุณไม่รู้หรอกผมก็ไม่รู้ผมรู้ว่าพรุ่งนี้ short ได้ราคาดีกว่าวันนี้ผมรู้แค่นั้นแหละ
ค่ะ
แต่ถ้าใคร short เล่นเล่นรอบก็ถือไปเถอะนะฮะ
อ่ะ
มันบอกอะไร
ขอบคุณที่เทรดตามระบบหลายๆท่านเองถ้าสนใจระบบเทรดของคุณนิพนธ์ในส่วนของ TFEX X วันเสาร์ที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะรายละเอียดก็ add ไลน์ถามได้นะคะ @BLLMI หรือว่าโทรศัพท์สอบถามได้ที่เบอร์ 0864902823 ในเรื่องราวของการเทรด TFEX นะต้องมีประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวของความรู้เทคนิคถ้าแบบเอาวัดเอาวานี้คุณนิพนธ์บอกลำบากใครที่เทรดตามแล้วเอาแบบจะเอาแต่โดยไม่อยากรู้นี้ก็จะลำบากนะจะเอาและต้องอยากรู้และต้องเป็นด้วยนะคะ อ่ะก็ฝากกันไว้นะคะตลาดปิดแล้วนะคะลบไปปิดสวยไหมคะ1560นะคะลบไป5จุดวอลุ่มเกือบ4 ล้าน 40,000 ล้าน
มันไม่เกี่ ยวเลยนะฮะ
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
มันเกี่ยวกับว่าคุณเล่นหุ้นเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าไม่อยากขาดทุนคุณก็อยู่ในหุ้นโรงไฟฟ้านะฮะ ถ้าคุณเล่นหุ้นตลาดเนี่ยยังไม่ใช่เวลาซื้อ
อ่า
นะครับแค่นั้นเองนะครับ
อืม
คำว่า panic ไปถึงว่าหุ้นใหญ่ทุกตัวมันต้องลงพร้อมๆกัน
ยังไม่ panic
ในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่คุณจะซื้อหุ้นถ้ามันไม่เกิดก็ไม่ต้องซื้อเพราะมันจะเป็นอาการแบบที่คุณเห็นอยู่แบบเนี้ยเป็นเวลามา
ค่ะ อืม
2-3 เดือนเนี่ย
ใช่
มันก็ไม่ได้ลงไปไหนมันก็พอร์ตแต่หุ้นมันลงทีละตัว2ตัวตัว2ตัวจนพอร์ตคุณพังอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่เวลาที่จะมาซื้อหุ้นเพื่อลงทุนนะฮะ
ส่วนคนที่เทรดทองนะคะก็ต้องบอก
ก็ถือต่อ
มากับคุณนิพนธ์ได้มาแล้วเกือบ100 จุดจาก 1,204 1,1214 ตอนนี้ 1293 ถือต่อนะฮะ
ก็ถือต่อแล้วก็รอตอนนี้ก็คือรอดูสัญญาณ reversal ก็ไม่ต้องไปเฝ้ามันหรอกนะฮะ
ทอง
คือเช้าพรุ่งนี้ตื่นมาก็ดูว่ามันเป็นสัญญาณ reversal ไหมนะฮะ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในเขต overbought ไหมแล้วมันเป็นแท่งเทียนแท่งแดงไหม
ค่ะค่ะ อืม
ถ้ามันเป็นแล้วก็ตอนเช้ามาแล้วก็ปิดตรงไหนก็ได้ชิวๆผิวปากไปแล้วรอลองใหม่ที่1265โอเคไหมชัดไหม
TFEX X แถมในตรงนี้ไหมฮะ TFEX X
ทำไมนะครับ
แถมตรงช่วงที่พี่บรรยายทองได้ไหมฮะแป๊บหนึ่ง
อ๋อมันใช้ pattern เดียวกันเลยฮะเหมือนกันเลย
อ๋อ pattern เดียวกันรูปแบบเดียวกันนะสำหรับ
ทองกับ TFEX เหมือนกันเลย
ใครที่เทรดทองก็ตามได้นะ TFEX X น่ะ
ก็ TFEX ก็มีทองด้วยอยู่แล้วนะฮะ
ลอง ทองด้วยอยู่แล้วเพราะเป็น future
ก็จะทองก็จะ คือจริงๆแล้วถ้ามันเป็น4+1อ่ะมันสอนทุกตราสารอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันใช้กับหุ้นก็ได้อะไรก็ได้นะครับ
อืมอืมอืม
แต่ TFEX X มันเฉพาะ TFEX เราสร้างโปรแกรมนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยคนที่เทรดใช้เทคนิคแล้วนะฮะ บางคนใช้ time frame 5 นาที 15 นาทีอะไรพวกเนี้ย
จ้ะ
เอามา modify ใหม่ว่าคุณเล่น TFEX เอามันหรือว่าคุณเอาตังค์
อืม
ถ้าคุณจะเอาตังค์คุณต้องใช้ทุกอย่างให้มันถูกต้อง
ค่ะ
นะครับแล้วมันถึงจะได้นะครับ
อืม อืมอ่ะ
แล้วคุณก็ไปดูนะครับว่า เฮ้ย ที่เราพูดมาแนะนำมาตลอดนะครับ 2-3 เดือน นะครับก็คุณก็แบบบางทีก็ไม่ชอบเราเพราะชอบเราชอบสวนกับคุณอะไรเงี้ยนะ แต่เราได้ตังค์แล้วคุณได้อะไรไงคุณก็มาดูนะครับแล้วก็อันนั้นแหละมันจะเป็นจุดเริ่มต้นทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับผมพูดมา2
ค่ะ อ่าได้ค่ะ
ปีแล้วว่า
ค่ะ
มันเป็นปีของฟิวเจอร์แล้วนะ
เป็นธีมของ future
2 ปีที่แล้วผมก็บอกเป็นปีของฟิวเจอร์นะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนไม่กล้าเล่นหุ้นน้ำมันหรอกก็กลัวกันมาตั้งแต่รอบก่อนนะฮะ
ค่ะ จ้ะ อืม อืม
เพราะนั้นฟิวเจอร์ใครเล่นมาทั้ง short ทั้ง long เนี่ยนะครับตอนนี้ทุกคนเขาเป็นหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับแต่ต้องบอกกันเลยว่าสถิตินะของฟิวเจอร์เนี่ยนะครับมันคนที่ชนะต่ำมาก
ค่ะ อ่า ได้
ต่ำมากนะครับแต่คนที่เทียบกับคนที่เรียน4+1นะ
อืม ค่ะ
ผมก็จะดูนะครับอย่างเมื่อวันปีใหม่ผมก็เข้าไปอวยพรนะ
อืม
ปีใหม่แล้วผมก็จะดูว่าคนเข้ามาเท่าไหร่
ค่ะ
ผมถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ
อืม
ปกติคนชนะ TFEX เนี่ยเล่นฟิวเจอร์ชนะ1 ใน 1,000 คนนะฮะ
ค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยมีคนเข้ามาเนี่ย100 กว่าคน
อืม
ก็แสดงว่ามัน10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะมัน 100 ใน
ค่ะค่ะ
1,000เนี่ยถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงมาก
อืมอืม
ที่จะเอาระบบไปใช้และใช้เป็น
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าระบบมันทำงานมันใช้ได้นะครับ
ค่ะ
ใครที่เรียนไปแล้วแล้วก็ ประสบความสำเร็จนะครับแล้วอยากช่วยคนอื่นเรื่องความมั่นใจคุณก็เข้ามาโพสต์ก็ได้
อื
แต่ว่าระบบคุณทำแล้วก็แล้วมันประสบความสำเร็จจริงไหมคุณทำตามระบบเนี่ยแล้วมันได้จริงหรือเปล่านะ
อ่ะ
โดยเฉพาะคนที่ไปรวมพลคนทีเฟกวันนั้นเนี่ยผมปล่อยของไปแบบหมดตัวเลยนะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยรวมพลคนทีเฟกนะ
ค่ะ
คนที่อยู่วันนั้นเนี่ยนะต้องไม่มีใคร
อืม
ขาดทุนตั้งแต่ตอนวันที่15 ธันวามาถึงวันเนี้ย
ค่ะ
ต้องได้ทุกคน
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยคนหนึ่ง 50 จุดเนี่ยต้องได้ทุกคน
ได้ โอเค
นะครับ
ขอบคุณมากนะคะก็ตามดูนะ
ครับผมครับ
เป็นตลาดของชาวฟิวเจอร์ชาว TFEX แล้วนะนักลงทุนที่สนใจรายละเอียดก็ add ไลน์ไปที่ BLLMI นะเด็ก TFEX นี้จะไม่เยอะ เอาเป็นเอา คัดเป็นคัด ได้เป็นได้ เรียนเป็นเรียน รู้เป็นรู้ ไม่รู้ไม่รู้ นี่เด็ก TFEX เขาจะอย่างนั้นนะฮะนักลงทุนอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะพี่นิพนธ์พยายามบอกนักลงทุนตั้งแต่ช่วงเอาใจไปเลยก็พยายามบอกว่า ส่วน BJC ไม่ต้องถามเลย ใครที่ตามรายการพี่ม่อนจริงๆ ตั้งแต่ช่วงหุ้นทิ่มตาไปดูทำไมเขาให้คัดทิ้งเลย BJC ตั้งแต่ 49 บาท ไปดูรายการย้อนหลังเลยนะฮะตอนช่วงหุ้นทิ่มตานั่นเองนะฮะอ่ะ ก็หลายท่านถาม BJC เกิดอะไรขึ้นไปดูรายการพี่ม่อนตอน 10 โมง ไปดูนะไปดู เดี๋ยวเราไปคุย